ก็ ก่อนอื่นรู้สึกโล่งใจแล้วก็ได้รับ ความเป็นธรรมทางด้านกฎหมายในเบื้องต้นในวันนี้นะครับ ก็ ทำให้เห็นว่าสิ่งที่ผมได้เคยให้สัมภาษณ์ ต่างๆไปนี่ เป็นความจริง เราไม่ได้ทำความผิดก็คือไม่ผิดฮะความจริงมีหนึ่งเดียว วันนี้เนี่ย ทีมงานผมได้ สามารถ โต้แย้งข้อกล่าวหาได้ทั้งหมด นะครับแล้วก็ ศาลได้ยกฟ้องขาด ก็ วันนี้เนี่ย ทางด้านกฎหมายเนี่ย ผมก็ได้รับความ เป็นธรรม กลับคืนมา
ถือว่าเป็นคุณทุกข้อกล่าวหาเลยไหมกับ
ทุกข้อกล่าวหาครับ
คุณอุปกิตเนี่ย
คือผมและครอบครัวได้รับการ ทุกข์ทรมานใจมา3 ปีนะฮะ
มันมีข้อหาอะไรบ้างฮะ
ในสิ่งที่เราไม่ได้ทำก็ข้อหาสมคบ กระทำความ ผิดยาเสพติดเป็น วุฒิสมาชิกทำนู่นทำนี่นะครับ ซึ่ง สมคบฟอกเงินด้วยซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคดีแรกซึ่งเป็นคดีของจุมิรัตน์ที่โดน จับกุมไปแล้วก็ ติดคุกอย่างไม่เป็นธรรมเนี่ยปีกว่าเนี่ยก็ได้รับการ ยกฟ้องเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้น วันนี้เนี่ย ทางด้านกฎหมายเนี่ยผมได้รับความเป็นธรรมทางด้านกรรมเนี่ย ก็จะเห็นว่ากรรมจะเริ่มทำงาน จะเห็นได้ว่า คนที่กล่าวหาผมเอาเรื่องเท็จมาพูด คือนายรังสิมันต์โรม และพรรคที่เขา สังกัดเนี่ยครับจะเห็นได้ว่าตอนนี้ประชาชนเห็นแล้วว่า มีแต่ คำพูดเอาดีเข้าตัวเอาชั่วเข้าคนอื่นนะครับพูดไปมั่วแม้กระทั่งการอภิปรายผมในสภานี่ก็ไปเอาหลักฐานเท็จ มาจากเจ้าหน้าที่ เพื่อที่มาอภิปรายเป็นหลักฐานเท็จทั้งหมดที่ได้มาจากพนักงาน สืบสวนนะครับคือพันตำรวจโทมานพงศ์และผมมั่นใจว่า กรรมจะตามสนองเพราะว่า มีคนหลายคนที่ได้ รับความเดือดร้อน ต้องถูกกักขังมาเป็นเวลานานนะครับ อย่างผมเนี่ย ไม่รู้จะพูดว่าไงเลย <laughs> ไปไหนคนก็ บอกว่าเป็นสวทรงเอวันนี้เนี่ย ผมขอคืน ตำแหน่งนี้ให้รังสิมันต์โรมและพรรคที่เขาสังกัดอยู่นะครับ ประชาชนจะสามารถเห็นแล้วว่า แม้กระทั่งผู้สมัครคนที่เกี่ยวข้องกับพรรคเขา มีเรื่องยาเสพติดจริง มีเรื่อง ละเมิดทางเพศมีเป็นอันธพาลเป็นผู้มีอิทธิพลอันนี้แหละครับคือ พวกเด็กรุ่นใหม่ที่บอกว่าทำการเมืองใหม่แต่จริงๆแล้วเนี่ย แย่มาก